ค่ะพันวลาหมีทวมนะคะน้องเอลนะคะวันนี้นะคะน้องเอลจะพามาบุกที่ร้านลูกค้าเลยนะคะเป็นร้านที่น้องเอลดีไซน์ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะคะแล้วก็ภาพสาดีแล้วก็อันนี้คือสร้างจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมในร้านก่นจะพามาบุกที่ร้านเลยนะคะเพราะวันนี้ก็จะพามาชมร้านที่น้องเอลดีไซน์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะก็มาดูโซนนี้ Sony ก่อนเลยนะคะเปิดมาปุ๊บจะเจอเคาน์เตอรต์เลยเคาน์เ <ใช S 1> <Goodness. S 2> ตอร์นี่สําคัญมากนะคะเป็นเคาน์เตอร์ คิดเงินเลยนะคะนองเอลก็ดีไซน์เ,าเคาน์เตอร์โซนนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะที่นองเอลอ,ออกแบบดีไซน์นะคะเปรียบเทียบก็คือจะเป็นแบ ด้านหลังนะคะผ้ากำมะหยี่ตัวนี้นะคะกับตัดขอบสแตนเลสสีทองนะคะแล้วก็นังเอลดีไซน์ออกแบบตู้ด้านข้างสองข้างที่สามารถโชว์สินค้าได้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัดขอบด้วยสแตนเลสสีทองทั้งร้านจะเป็นสีทองนะคะทั้งหมดเลยนะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเป็นตู้ทรงโค้งเหมือนกันนะคะจะทําให้ร้านดูไฮโซยิ่งขึ้นเลยนะคะสามารถโชว์แบรนด์อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของลูกค้าเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ โซนนี้จะเป็นโซนกระจกนะคะอเอลก็ใช้เป็นสตนเลสแท้เลยนะคะเป็นสตนเลสสีทองนะคะที่เข้ากับ ั้งร้านเลยนะคะนางเอลก็ออกแบบดีไซน์นะคะแล้วก็จะพาไปชมอีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเป็นโซนสระผมนะคะโซนสระผมโซนนี้นะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ทําให้ลูกค้าพิเวทยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่านางเอลได้ถูกแบ่งฟังก์ชันนะคะก็กั้นด้วยกระจกโซนนี้นะคะแล้วก็ขอบสเตนเลสนะคะนางเอลก็จะพาไปอีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเป็นโซนห้องต่อขนตาห้องแว็กนะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เอลได้แบ่งฟังก์ชันเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ต่อขนตานะคะห้องนี้ก็จะเป็นโซนต่อขนตานะคะแล้วก็เว็กนะคะแล้วก็เราจะแบ่งโซนนะคะก็แบ่งชัดเจนเลยนะคะว่าโซนนี้เป็นโซนอะไรนะคะก็จะเป็นโซนห้องต่อขนตาห้องแว็กนะคะแล้วเราก็จะมีอ่างล้างมือมีตู้เก็บของนะคะก็คือจะเป็นโซนนี้เลยนะคะเพราะว่าเ,เขาจะต้องทาความสะอาดมือก่อนนะคะก่อนที่จะต่อขนตาลูกค้า หรือว่าจะแว็กนะคะอันนี้เราก็ดีไซน์เป็นทรงโค้งนะคะจะได้ดูแบบไม่เปลืองพื้นที่นะคะแล้วก็ก็จะเป็นสีขาวนะคะตาสตัสเลสสีทองนะคะก็ห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่เราถูกเนลามิดขึ้นมานะคะเป็นอีกโซนหนึ่งเลยนะคะก็ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะก็จะรู้สึกที่ต่อขนตาห้องแว็กที่เราแบ่งกันชัดเจนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกกันดีกว่าคะ่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนสปาเท้านะคะที่เรา,เอาออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายนะคะโซนนี้เลยนะคะโซนรีแลกของลูกค้าเลยนะคะก็จะออกแบบในสนโซนของมีตู้โค้งนะคะที่เป็นตู้ที่โชว์ผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเลยนะคะเป็นสีขาวตะขอบสแตนเลสสีทองนะคะให้ดูหรูขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนสปาเท้าที่ลูกค้าใช้บริการค่อนข้างบ่อยเลยนะคะก็เดยวจะพามาชม โซนหนึ่งนะคะเป็นโซนรับรองลูกค้านะคะก็คือจะเป็นโซนนี้เลยนะคะก็แบ่งฟังก์ชันอย่างชัดเจนเลยนะคะก็มีตั้งแต่โซนทําผมห้องสระผมนะคะแล้วก็โซนแว็กนะคะแล้วก็โซนรับรองลูกค้าคือครบเลยนะคะ พอมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะคะเราจะมาสอบถามนะคะคุณกอตน,นะคะว่าน้องเอลบิวอินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะกอตนะคะคือเบื้องต้นนะคะจากที่แบบไปสอบถามคุณเอลนะคะว่าทําตามแบบได้ไหมตามสอบจทยดเราได้ไหมในเรื่องของการทำร้านสปาซาลอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนทําเล็ก ทำผมนะคะแล้วก็มีแว็กผ์ดตาต่างๆโดยพื้นที่เป็นพื้นที่เปล่าๆเลยนะคะเป็นสี่เหลียมแล้วให้น้องเอลนะคะดีไซน์มาตามฟังก์ชันการใช้งานเพื่อตอบเจือบลูกค้าแล้วก็ตอบโจก๊อผลงานก็คือแนวเต็มติดให้ร้อยไปเลยค่ะเพราะว่าขอบคุณมากค่ะ ภาษาง่ายๆคือเหมือนเสกจากกระดาษมาเป็นภาพจริงนะคะ,ะคือแบบตรงปกมากๆเลยแล้วก็ทุกจุดนะคะไม่มีปัญหาเลยในการใช้งานตั้งแต่เราจบงานประมาณเดือนที่แล้วนะคะก็ตอบโจทย์ทุกทกทุกฟังก์ชันที่ใช้แล้วก็ลูกค้าก็ ค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะว่าร้านสวยมากแล้วก็คือแถวนี้ยังไม่มีร้านแบบนี้เลยค่ะ <c oughs> ประมาณนี้ค่ะลูกค้าจะมาที่ร้านคูจ๊อดจะมาต <c oughs> ั้งที่ไหนอ๋อ oh, <c oughs> ร้านทิ้งสวอนซาลอนแอนเลนะคะอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ <c oughs> ก็ในเขตบางแสนนะคะอยู่หลังมอนะคะติดกับ <c oughs> ประตูหลังมอเลยนะคะมาตามโลเคชัน่นหรือว่าทักมาที่เพจก็ได้นะคะเดี๋ยวป็ให้โลเคชันแปะ หมายง่ายๆค่ะ,คะอยู่ที่โครงการ t v e n t y Plaza ค่ะจะไม่ได้ดีไซน์เฉพาะแค่บ้านพักอาศัยนะคะก็ดีไซน์ร้านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะคะหรือว่าความสวยความงามนะคะเก็ดีไซน์ได้ด้วยนะคะก็ล่าสุดนี้นะคะมีะะบ้านคุณกอนด้วยนะคะ,คะที่ เราทำกันอยู่ตอนนี้นะคะก็ยังไงน้องเอลขอฝากด้วยนะคะผลงานนะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะตามเพจนะคะแล้วก็เบอร์โทรได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณจอด้วยนะคะที่ให้น้องเอลมาเยี่ยมชมขอบคุณคุณเอลเช่นกันค่ะคืออย่างที่บอกว่าเศกให้จากแผ่นกระดาษมาเป็นบ้านได้คือแบบคืออึ้งมากเลยอึ้งแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะในการยูอินไม่ว่าจะเป็นบ้านสถานที่ต่างๆร้านคาเฟ่ก็แนะนําเลยนะคะน้องเอลนะคะคือแบบตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันแล้วก็ถ้าไม่ดีจริงก็ม ให้ทําบ้านต่อนะคะอันนี้คือให้คะแนนเต็มไปเลยค่ะเต็มสิบเป๊ะเลยเต็มร้อยค่ะใช่ค่ะเป๊ะเลยค่ะตามาแบบเป๊ะทุกจุดเลยค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณอาขอบคุณค่ะ